สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ บอร์ดเกมไนท์
เรายังอยู่กันที่ร้านลานละเล่นครับตรงข้าม
มอไม่โดนสารยา
ถูกต้องครับ
เมื่อไหร่มึงจะจำได้วะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับพี่หญิงนะครับพี่หญิงก็จะมาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยชื่อเกม
ครับผม
Lift It
พามพามพาม
นะครับเป็นเกมที่ต้องใช้
เขาเรียกว่าสมองเอ้ยใช้หัว
ใช้หัวนะครับซึ่งอันนี้เรามี6คนกติกาการเล่นผมว่าเราแบ่งทีมดีกว่าเราจะแบ่งทีมยังไงดีครับจอบครับ
มีกี่ทีมฮะ
น่าจะแบ่งทีมละ2คน3ทีมครับ
3 ทีมใช่ไหมงั้นเราเป่ายิงฉุบ
แบ่งฉุบ
ถ้าใครออกเหมือนกันก็ทีมเดียวกันนะเพราะเป่ายิงฉุบมันมี3อันใช่ไหมค้อนกับกระดาษ
ครับ ครับ
นะก็ได้3 ทีม
ครับผม
มาฮะ
น้องโชลี่ออกเลยฮะ
ไม่บอกค่ะ
โอ้ยผมนะ มาฮะเป่ายิงฉุบนะฮะ
อืม
เป่ายิงฉุบ อ้าวผมอยู่กับพี่หญิง
นี่จอบได้แล้ว
ไปก่อนพี่หญิงก็เป็นคนมาสอนเกมด้วยฮะเป็นเจ้าของร้านเจ้าของร้านผมสบายแล้วมีที่พึ่ง
เอาไป
ไม่บอก
เอามาพร้อมหนึ่ง
เปิ้ลก็อยากพูดกับไปนะ
อ่ะเหรอ รวมมือสิ หนึ่ง สองชับ
เปิ้ลก็อยากพูดกับไปนะ
รวมมือสิรวมมือสิ
เรียบร้อยเลย เรียบร้อย
โอเค
โอเค
ไอ้พวกหื่นกาม
ผมยอมรับตรงๆเลยผมอยากได้น้องเชอรี่
พอเราได้กันแล้วเราก็
มันก็
เข้ากันได้
เข้ากันได้
อยู่ด้วยกัน
โอเคกติกาก็คือว่าเกมแรกผมจะเปิดการ์ดขึ้นมาก่อนเปิดการ์ดมาปั๊บ
ครับ
การ์ดมันออกมาเป็นรูปอะไรเราก็ต้องต่อให้ได้ตามตรงตามรูปนี้
ก็คือต้องมีอัน
ต่อ
อัน
อ๋อ
นี้
นี้แล้วก็สีเหลือง
ต่อนี่อุปกรณ์นี่ต่อนี่โดยใช้สิ่งนี้
แล้วก็อันนี้
โอ้นึกว่าใช้มือหยิบ
ไม่ใช้สิ่งนี้มันจะยากนิดนึง
ครับเราต้องเป็นแนวตั้งนี้แหละ
เจ้าตั้งแต่นอนแนวนี้เลย
โอ้ย
นี่ อันนี้เรามีเนื่องจากเรามี3ทีม
ฮะ
2ทีมแข่งกันก่อนใครแพ้ออกไปไปนั่งดูความสำเร็จของคนอื่นครับผมแล้วก็อีก2คนใครชนะก็จะได้1แต้ม
แล้วเอาใครแข่งคู่ไหนแข่งก่อนล่ะ
ปังชุบไหมวันนี้ออก
มาเลย
มาวันนี้ออกก็ได้อันนี้วันนี้ออกก็ได้
ส่งตัวแทนลงมาออก
เอาตัวแทนเลยตัวแทน
มาตัวแทน
โอ้น้อยออก
ฮึบอ้าว
คุณแข่งก่อนเลย
อ่า
อันนี้จะส่งตัวแทนมาทีมละ1 คนครับ
ใช่ไหมอ้าว
เอาเลย นี่ตัวแทนทีม
เข้าทาง
คุณอยู่ฝั่งนี้คุณอยู่ฝั่งนี้คุณอยู่
มา
ผมเองผมเอง
ฝั่งนี้
มันแกล้งกันได้ไหมแกล้งกันได้ไหม
แย่งเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
ก็ระหว่างนั้นเราก็จะ
อ๋อ
เอาศอกไปกันกันได้
อืม
นี่เป็นไงเจ้าของร้านลานละเล่น
โอ้
เขาแนะนำมาแล้ววิธีการโกงเพื่อน
โอเค
เทคนิคเขาเยอะ
เออ
เรื่องชั่วๆเนี่ย
พี่จอบพี่จอบ พี่จอบยังไม่มีนี่เลยตะขอ
เดี๋ยวมันจะยากเดี๋ยวมันจะยากต้องมีตะขอดำ
โอ้เหรอ ไอ้นี่ก็ไปเตือนเลย
ก็ดูว่าพี่ชอบ
พอไหมครับ
เดี๋ยวสิพร้อมบ้าพอเลยไม่ได้ เอาละฮะ
5
ตื่นเต้น
4 3 2เฮ้ยเดี๋ยวไม่ดูไพ่ก่อน
ต้องดูก่อน
ดูไพ่ก่อน แล้วมันจะตอบถูกไหมเล่าไอ้ว่า
ขอบคุณครับผม
โอเค โอ้มาถึงยากเลย
จริงไหมเนี่ย
ยากเลย1 2นี่ครับ
เฮ้ยโอ้โหอ๋ออันไหนที่พื้น
อันนี้พื้นนี่พื้นเหลือง
เหลืองก่อนเลย
นี่ ให้กล้องเห็นด้วย นี่นะครับนี่นะครับ
มันต้องต่อในวงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่นะครับ
มันจะไปกล้องเห็นเลย
พี่แกล้งผม
ตั้ง
แต่นี้มันยากสุดไงสีฟ้าเนี่ยยากสุด สีแดงง่ายสุด
มันต้องเป๊ะเลยไหม
ไม่ต้องเป๊ะแค่ตั้งอยู่เฉย
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ยังไม่ชนะยัง
รอก่อน
รอ ดูดีๆนะมันไปยังไงดูดีๆเอาละเดี๋ยวมันแซงนะไอ้เดี๋ยวกระต่ายกับเต่าไง
กระต่ายกับเต่า
เขาแซงหมดแล้วจบ
แหมผม
เอาแล้ว อีกอันเดียวนะครับคุณไปอีกอันเดียวคุณจะเอาแล้ว
กระต่ายกับเต่าอีก
บินกันไป
อันบนเนี่ยมันยากเดี๋ยวมันก็ล้มทั้งหมดแหละ
ดูท่าดูท่าดูท่า
หมุนอีกด้านหนึ่ง
เล่นไม่เป็นเนี่ยเล่นไม่เป็น
เขาอยู่ทีมเดียวกับผม
ลืม อันบนเนี่ยมันยากเดี๋ยวมันก็ล้มทั้งหมดแหละมันก็ล้มทั้งหมดแหละ มันนิดเดียว
อ่ะอันนี้ลื้อเดี๋ยวให้ทีมจ็อบเป็นคนเปิด
ได้แต่ตอนนี้เนี่ยผมได้0 แต้มถูกไหม
ถูกต้องคุณ
ทีมไปได้ละ1
ไม่ไปก็พี่จะได้1
อ๋อ
โดนผมตกรอบ
ถูกต้องคุณตกรอบ
อย่างนี้ไปมันก็เสียเปรียบ
ดูเหมือนเข้าใจนะ ดีใจทำไม
ทีมเดือดแข่ง
ดีใจทำไม
จะเปลี่ยนคนก็ได้นะ
เอาโอเค
ได้
ทำดีๆนะ
แน่นอน
ชนหน่อยชนหน่อย ชน
เป็นมิตรกันค่ะ
พร้อมนะคะ โอเค
เอาโอ้ยไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่
กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดู
ตาบอดสีไม่ได้มึงอะ โอ้
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาได้คะแนน ดีมากดีมากเป้ยดีมากเคาะไปนิดนึงเคาะนิดนึงเคาะนิดนึงเคาะนิดนึงเอาแล้วเป้ยเป้ยหนึ่งคะแนนอยู่ในมือ
เกมนี้นอกจากภาษาพูดแล้วมันต้องมีภาษากายด้วย
ยังไงด้านนั้นมันจะต่อยังไงแล้วเฮ้ย
วางนี่ก่อน
เขามีช่วยนะเขามีแนะนำกันพี่ทำอะไร ทีมพี่เนี่ย
อืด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 แล้ว
นั่นแหละไปแล้วไป
เฮ้ยเอาเว้ย
กลับด้าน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 
กลับด้านดิ
เบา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 
กลับด้านดิ
เอาติดเอาขึ้นไปก่อนเราค่อยเคาะทีหลังขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน
เฮ้ย เขาเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไร
เสียใจอ่ะ
คุณทำดีแล้วแต่คุณยังไม่ดีไม่พอ คุณยังไม่ใช่ The Face
ไม่ strong
โอเคงั้นแปลว่าเกมแรก
ทีมไปกับเชอรี่
เป็นผู้ชนะได้ไป1แต้มครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นเกมที่ต้องใช้คู่แล้ว ถ้าใครชนะได้2คะแนน
เฮ้ยเฮ้ยจริงหรือเปล่า
ถูกต้อง
โอ้แกทำไมไม่รู้ให้รายการมันดำเนิน เหมือนกูรู้ตลอดเลย
โอ้ได้ออกหาว่าใครจะเป็นคนแรกที่แข่งกัน
เฮ้ยเราถือว่าเขาเก่งเขาได้เปรียบแล้ว1แต้มให้เขาเล่นก่อน
งั้นเราต้องฉุบเราต้องฉุบ ส่งไปเราฉุบ
ไปฉุบ
ทางนู้น
เฮ้ย
ยางยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบ
แพ้เลย
ไอ้เปิ้ลเป่ายังไงเนี่ย บ้าเอ้ย
ไป
ลงสนาม มึงเนี่ยเป่าไม่ดูเลย
ครับให้มา
นี่ค่ะ
ใบนี้ฮะ
ป้า
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยง่าย
ง่ายง่ายง่าย
อะไรที่มองไม่เห็น
อะไรสีอะไร
เขียว
นี่ โอ้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
คุยกันได้นะคุยกันได้แต่ว่าชิ้นไหน
อันนี้ต้อง
ชิ้น
หันออก
เฮ้ย
แค่ยัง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 
มันต้องนอนพี่
มันต้องนอนอย่างนี้
โอเค
โอเค
เรานี้ก่อนแล้วเราค่อยไปปรับทีหลัง
เราต้องปรับแล้วแหละ
ต้องปรับทีหลังปรับทีหลัง เป็นเกมต้องสื่อสารและช่วยกันมาก
เฮ้ยเขา
เฮ้ย
เรา reset ข้างล่างหน่อยไหม
ไอ้ฝั่งนี้ก็ต่อแล้วไอ้นี่หมุนใหญ่หมุนอะไรวะ
ก่อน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 
ได้นะแบบ
เนี่ยยาก
อะไรเงี้ย
เรา เนี่ยเอาแล้วเป้ยเอาแล้ว
มาเว้ยมาเว้ย
เอาแล้ว มันมือมันแกว่งต้องเข้าใจ
เดี๋ยวกูเกี่ยวนิ้วก้อยมึงเลย
ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ถือมาได้ไหม
ถือว่าได้
เอาได้
ไปไปคุณตกรอบแล้ว
ตกรอบตกรอบ
แล้ว
ที่ผมสังเกตพี่วัดเนี่ยพี่วัดเขาก็แบบมีการทำให้มันยืดมีการจูนกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
จริงๆก่อนเล่นเราก็ไม่มั่นใจนะครับแต่พอเราเริ่มเล่นไปเนี่ย
มันก็สบายตัว
ตามเมื่อกี้ผมแพ้เพราะว่าผมเล่นคนเดียวฮะ
อ๋อ
อันนี้มีมือโปร
เรามีมาเป็นทีมไง
นี่ฮะคีโมไม่แพ้ผมเลย อันนี้2แต้มใช่ไหมถ้าชนะได้2แต้มใช่ไหม
ได้2แต้ม
ก็คือแซงเขาเลยนะ
แซงเลยนำขึ้นจากผมเลย
รอบแรกเราต่อให้เขาไว้ก่อน
ใช่แล้วฮะ
จะได้มีกำลังใจ
ถูกต้อง
เก่งเว้ย
อะไรเก่งครับฝีมือ
เฮ้ยอันนี้แปลกๆอันนี้แปลก
อย่างนี้มันต้องตรงกันตบกันพากัน
คือเราบลัฟเยอะมากว่าแบบว่าทีมเราจะนำไปก่อนเลย
ใช่คือปากเราดีมาก ไป
โอ้โห
เขียวล่างเลยที่ตึงๆเลย
เขียวปิกาโลอันนี้เราเรียกเขียวปิกาโล
ลากมาเลยเออ
เราต้องแหลม
เออ
ขอมานิดนึงนะเดี๋ยวมันลงไม่ได้
พี่ control ละกันเราต้องมุมเราต้องมุม
ให้มันตรง
ขอมาทางนี้เหรอ โอ้ได้พอดี
อันนี้ วางนิดนึงแล้วเดี๋ยวเกี่ยวข้างบน
อย่างนี้นะโอ้มีเทคนิคมีเทคนิค
มันไม่หมุน
เอาผมหมุน
โอ้โห เป้ยเป้ยเป้ยสุดยอดเว้ย
หัวเรียบเลยหัวเรียบเลย
หัวพี่ลงมนนะเด็ก
สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะ
พี่ลงมาเลยพี่ลงมาเลย เพื่อให้พี่ control อุ้ยโทษค่ะ
มันต้องเข้ามาหรือเปล่าฮะ
เกี่ยวให้มันขึ้นมาก่อนนะ ไม่ได้
พี่ปล่อยแล้วพี่ปล่อยแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ให้มันตั้งก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ย
มา
เอาทางนี้นะทางนี้นะ
ครับครับ
โอเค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 
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ยังมีเวลา
โอ้ยเกาะไว้
ใครชนะ
ใจเย็นกันแล้ว
พี่ว่าทำเอาพี่ว่าทำเอา
เราแบบว่ายังไม่เข้าขากัน
ใช่ครับ
เข้ามา
ทีนี้นึงเอา
เกิน
เลย พอ
โอเค
อุ้ย อุ้ยมันเอียงอยู่มันเอียงอยู่เดี๋ยวไม่ได้ต้องฐานเราแข็งแรงก่อน
มามุมมันมาทางนี้
พี่ว่าเกี่ยวดิ แล้วเราเด็ก โคตรขี้โกงเลยพี่
มุมมันมา
ไม่พี่ต้องหย่อนหน่อย อุ้ยเนี่ยฐานเอียงละพัง รู้หลักแล้วรู้หลักแล้วอันสุดท้าย มา เปย จริงๆเราค่อมแบบรูปบวกได้ไหมมันจะอยู่ไหม
ได้ก่อน
ได้ก่อน
เดี๋ยวไปได้ภาพช้าครับดูภาพช้าครับดูภาพช้าครับ
ใช่เปล่า
เสี้ยววินาทีของผม
เสี้ยววินาที
คือมันขี่อะไรเมื่อกี้
ทุกนาทีมาเปลี่ยนเป็นวินาที1 ใน 100ยังมีขอเพียงแค่นั้นครับ พริบตาเดียวจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ขอเพียงแค่นั้น งั้นแปลว่าทีมเราได้2 คะแนนแต่ว่าเกมสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสพลิกแซงกันได้
เพราะว่า
เพราะเกมสุดท้ายจะได้ถึง3 คะแนน
โอ้
ถูกต้องครับ เราเคยคุยกันแล้วว่าเกมนี้ต้องใช้อะไรครับ
ใช้อะไร
ใช้หัว
ใช้หัว
เอาหัว
เอาหัวเนี่ยมาช่วยกันต่อให้ได้
เอาแล้วมันจะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีผ้าโพกหัว โพกเสร็จปุ๊บคุณเอาเนี่ยมาเกี่ยวหัวไว้
เกี่ยวหัว
แล้วช่วยกันใช้หัวเนี่ย ตะกุยตะกุย ใครชนะได้3 แต้มแฟร์ไหมแฟร์ไหม
แฟร์แฟร์แฟร์
กี่แต้มนะ
หนึ่ง
อันนี้เมื่อกี้ผมชนะ
2ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้เรา3ไง
แรงเลย
งั้นเดี๋ยวผมชนะเมื่อกี้ผมได้2 แต้มผมนำอยู่คุณสองคนปังชุบเลยอย่ามาเจอกับผม
มีสาว
เป่า
เย้
ยิง ฉุบเอ้ย
เนิบเนิบ
เนี่ยเวลาฝังฉุบแบบที่สอนให้นะเวลาเราจะไป
อ๋อ
ชุบเนี่ยเราหลอกก่อนหลอก
อ๋อหลอกก่อน
แล้วเราเอานี้ขึ้นมาเลยปึ๊บ
มา เป่ายิงฉุบ
อ้าว
เป่ายิงฉุบ
โอเค อันนี้เราต้องเอามารัดหัวให้ดีก่อน
อ๋อ
ใช่
นะ
แบบที่วัดอะแน่นๆเลยต้องแน่นๆเพราะถ้าไม่แน่นมันจะ
มาเดี๋ยวเปิ้ลทำให้ครับ
ได้ไหมครับเดี๋ยว
ดูแลอย่างดี พี่ดูแลทีมพี่ก่อนเปิ้ลยังไม่ได้ติดเลย
เฮ้ยอ้าวติ่งมันเอง
สองมาตรฐาน
ดูแลตัวเองถือว่าคนเรา
เอาแน่นๆนะ
เม่งเม่งเม่ง เนี่ยโง่เฮงดีใครชนะจะมา
ใช่เก็บติดที่หัวก่อนก็ได้
เอาแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ๋อมันแยกกันเหรอแยกกันเหรอไม่ใช่ว่า
ไม่มันต้องเชื่อมกันตรงนี้
เชื่อมกัน
เชื่อมกันดิ
ได้ไหม
เฮ้ยเหมือนนี่เลยอ่ะ พิธีมงคลสมรสอะ
ไปแหละ
เอามือข้างหน้าดิ
จริงๆอ่ะ จัดก่อน
โน่นแน่นกเขา จู
โอ๊ยไม่รู้
ดูแลสู้มัน
นั่นแหละคอทำเสียงหวาน
ตอนนี้ถ้าเพลงมันดี
พร้อมไหมครับ
ครับ
ไปนะฮะ รูปนี้ฮะ ลุย
โอ้ย เอาอะไรก่อน
สีแดงก่อนไหม
แดงไม่เกี่ยว
นี่อันนี้
เอา
ตรงกลางเลย
เอาขึ้นมาดิเอาขึ้นมาดิ เอามันก็เกี่ยวเข้าไป
อุ้ยอีกนิดนึง
ไอ้หลุด
แล้วว่าชอบ
ไม่ไรหลุด
เรียบเสียบดิเรียบ
เสียบใหม่เสียบใหม่
เรียบเสียบเลย
เดี๋ยวไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวไม่ต่อเนื่อง
เรียบเสียบเลย
โอ้
การเกี่ยวเนี่ยมันจะมีเกี่ยวทั้งด้านหน้าแล้วมันเกี่ยวทั้งตูดการที่ยกตูดขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เอ้ยมันลงล็อก
แล้วเราต้องคอยงัดต้องมีคนคอยงัด
โอ้ย
โกำลังโยกเลย
อเค มากำลังมา
เอายังไงดีพี่
นอนอ่ะ
เคาะเลยเคาะ
วางก่อนนะ
ต้องนอนก่อนแล้วค่อยเสียบเข้าไปอ่ะ
เนี่ยนะ
นอนก่อนเดี๋ยวถ้าไม่นอนก่อนเสียบไม่ได้
ซ้าย
มันจะออกนะ
เอาพี่วัดพี่ก่อนเปิ้ลเดี๋ยวเปิ้ลมัน
หย่อนเดี๋ยวพี่หย่อนแล้วเปิ้ลงัดพี่หย่อนแล้วเปิ้ลงัดนะ
ไหนขอท่างัดหน่อย ใช้หัวนะ
อ๋อใช่
งัดเลย
อย่างนั้นแรงดิอย่างนั้นแรง
เปิ้ลกระดกเปิ้ลกระดกแล้วพี่วัดงัดเลย
คือเราสองคนต่างไม่อยากได้ซึ่งกันและกัน
พอเราได้กันแล้วเราก็
มันก็
เข้ากัน
ได้เข้ากันได้ สบายตัว
อ่ะพี่หย่อนให้เป้ยพี่หย่อนให้เป้ย
ให้เข้าร่องให้เข้าร่อง
เข้าเลยเนี่ยร่อง
โอ้ยกัน
ยากมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนรูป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 
เอาใหม่
โอ้ยเหนื่อย
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ
ครับ
ไป
โอ้
โอ้ย
โอเค
เอาละเว้ย มาแล้ว ระวังตูดตูดตูด
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอตูดนิดนึงขอตูด
ไม่ใช่
ไม่ส่งแรงจากตูดมันได้ขึ้นไปหัวนู่น
รูมันกว้าง
อ๋อรู้แล้วมีสูตรแล้วมีสูตรแล้วเอาใหม่
ต้องชิด
เอาเมื่อกี้
ไม่ชิดไม่ชิดไม่ชิด
ไม่ชิด
อยู่เฉย
เอา
ไม่โดนเลยพี่วัด อย่ายกดิกดลงกดลงแต่ย้ายฝั่ง
โอเคพอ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 
พอแล้วเอ้ย
พอพอ
เกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่
มันขวา
เกี่ยวอยู่มันเกี่ยวอยู่
โอเค
แหม่หวาดเสียวไหมหวาดเสียวนะ
หวาน
ใส่เหลืองแล้วใส่เหลือง
โอ้โหใส่แล้วถนัดเลย
โอ้โหอย่างไวเลยยกขึ้นอย่างไวเลย
ใครคุมใครคุม
พี่วัดคุมอยู่ครับเพื่อหย่อนให้
3 คะแนน3 คะแนน
หมุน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 อุ้ยมันตั้งแล้วพี่วัด
เฮ้ยต้องหย่อนแล้วพี่วัดสอยเลย
นี่ไงเป้ยหย่อนอยู่เป้ยหย่อนอยู่โอ้ยได้ละได้ละได้ละมันคงมัน
โอเคต่อไป
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่วัดเร็ว
มีตรง
ไม่น้อย
รู
เอาละทีมไปยังไงนะ
ดีนะ
อย่ารอให้มันนิ่งๆก่อนมันนิ่งก่อนก็ซบทีเดียวเลย
อย่าแรงนะสุก
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหมเรียบร้อย
ยังต้องรอแข่งกับเขาก่อน
อ่ะเหรอ
ชนะเขาให้ได้ก่อน
เจอทีมผมก่อน
ยากอ่ะ
อันนี้ยากมาก
บอกแล้วให้อยู่กับพี่
เง
control ได้ช้าเร็วซ้ายขวาหน้าหลัง control ได้
อ๋อ
โก่งละงัดเลยโก่งละงัดเลย
เด็กรุ่นใหม่ฝึกเยอะ
ประสบการณ์ยังน้อยนะ
ใช่ถูกต้อง
ผมว่ามันยากนะ ไม่รู้ว่าเหมือนเล่นคนเดียวแล้วมันง่ายกว่า
อ้าว
เฮ้ยมันยังไงวะ
ไม่
ไม่ใช่
มา
ไม่ใช่ เอ๊ะทีมคุณก็ไม่ดูแลเขาเลยเนี่ย ให้เจ็บ
เดี๋ยวแสบ
รัดแน่นมากคิ้วมันชนกันกูจะกลายเป็นชาลีแชปลิน
แต่ใช้หัว
เออ
อุ้ยบอกนะอยู่ล่าง
นี่ นี่หมุนนี่หมุน
ให้ต้องหน่อยนี่เอ้านี่
นึกว่ากลมๆอยู่ล่าง
ผมว่าเห็นนะอ้าวไป
ทำไมเขาทำมันเร็วจัง
ดูเราดิ
ไอ้นี้มันขาเดียวอ่ะมันยืนขาเดียวเลยอ่ะ
ขนาดใช้มือยังยากเลยอ่ะแล้วตอนหลังเป็นหัวนี่ไปเลย
ขาเดียวอ่ะ
ขาเดียว
เอานอนก่อนนะนอนก่อนนะ
เฮ้ยเราต้องวางก่อนแล้วก็ กระดกตรงนี้มา
เราลากมันไปที่น้ำเงิน
เออใช่ใช่
เออพี่ว่าได้
เนี่ยมันต้องเอียงนิดนึงถึงจะเข้าได้
มาว่ะมา
ไม่ได้ต้องเกี่ยวขาออก
ต้องเอาตั้งขึ้นมาก่อนต้องตับตั้งขึ้นมาเป้ยขอทำพี่หย่อน
พี่นิ่งๆไปหย่อน
เป้ยต้องต่ำไอพี่ต้องต่ำหน่อย
ต้องแยกแล้วอันนี้แยกหัวแล้วหัวต้องแยกกันแล้วต้อง แยกปุ๊บมันจะได้ตึง
มันก็ตึงตรงนี้มันไม่ตึงตรงนี้ดิ
พี่เอียง
เฮ้ยดีเลยสูตรเนี้ย
ให้ต่ำๆ
แป๊บนึงนะ
เอานี่อันนี้ช่วย
เอาให้มันขอบไปนี่ใช่ไหม
ขอบ เอาใหม่เลย เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนเถอะยากไปกว่านี้ อันนี้ยากไปว่ะยากไป
ยากไป
ขาเนี่ยยากมากเลย
พร้อมยัง
พร้อมครับ
นี่สีแดง
ไป
เดี๋ยวมีเวลาให้แก้กันนะ
ดูไหน ดูไหน
กดดันไปเอาให้เข้าล็อกโอเค เราคิดว่ามันเป็นเหมือนกับว่าโพรงนิ่มๆโพรงนิ่มๆมันจะง่ายถ้ามันคิดว่าแข็งมันจะกระด้าง น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เล่นเดียวเกมเดียวกูอยู่ไม่ได้
เฮ้ยนี่นอนนะนอนนะนี่นอนนะ
นอนดิ
นอนดิไม่นอนไม่นอนไม่ได้ดิ เอากลางลงก่อนครับ หน้าเกียแนบ หน้าเกียแนบแก้มหญิงอยู่แล้วเนี่ยจะไปบ้านข้างๆแล้วเนี่ย
พี่จะท่าไหนพี่ท่าไหนพี่บอกดิ
ก็นอนไงจับนอน
ตบตูดไปดิจะได้รู้
แล้วไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคน้ำเงินลูกกลางลูกกลาง
เอาเลยพี่เป้ยหย่อนละพี่ control เลย
ติด
เฮ้ย
ได้แล้วเนี่ย
ไอ้บ้านนู้นมันเก่งเรื่องอะไร
หย่อนเยิน
มันเป็นเกมที่ใช้อะไร
ใช้หัว
เราเลยเก่ง
กระโดดกระโดดอะไรกัน
ผมว่าถ้าผมเริ่มเกม 2 กับทีมกับเชอรี่ใหม่ผมว่าผมชนะแน่
เมื่อกี้เรายังไม่รู้มุมค่ะ ตอนนี้เรารู้มุมแล้ว
เรามัวแต่ขำทีมตรงข้ามไง
ไอ้ตรงข้ามทำอะไรก็ไม่รู้
คิกกักคิกกักเขามี action มีท่าตลอด
นี่คืออะไรนี่คืออะไรบอกเขาไป
อันนี้คือ
มงกุฎแห่ง
ผู้ชนะครับผม
ก็หลังจากเกมนี้ไปความสัมพันธ์ของเป้ยกับพี่วัดก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วย
ถ่ายเสร็จเมื่อกี้ผมเห็นรีบเดินเข้าห้องน้ำกันสองคนไม่รู้ทำอะไรไม่รู้
ก็รู้สึกกันนิดนึงเรื่องการขึ้นขึ้นลงลงการ
ใช้หัว
ใช้หัวเยื่อนซ้ายเยื่อนขวา
แพ้เขาจริง
ใช่ฮะคือมันทีมเวิร์กมันต้องสูงจริงแหละแล้วเขา บ่อยอ่ะ
ครับ ส่วนของไปกับ น้องเชอรี่เนี่ยเรียกว่าข้าวใหม่ปลามัน
เข้าไปประมาณ
ยังไม่ค่อยรู้จังหวะจากคนกันดี
ใช่
บางทีอาจจะมีเฮ้ยพลาดกันบ้าง
คนนึงหย่อนคนนึงงัดยังไม่ทัน
<laughs> บางทีมันงัดสองพร้อมกันก็ปนกัน
ของเราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับก็ชนะ2เกมก็รับไปได้เนี่ยหนอนๆเลย5คะแนนสำหรับเกมนี้นะครับชื่อเกม Lift It
ใช่แล้ว
ก็จบลงไปแล้วครับกับบอร์ดเกมไนท์ในเทปนี้ที่ร้านลานละเล่นเหมือนเดิมเทปต่อไปจะเป็นอะไรและอยู่ที่ไหนคอยติดตามชมครับผมกับรายการ
บอร์ดเกมไนท์
วันนี้ขอบคุณพี่หญิงและร้านลานละเล่นอีกครั้งครับขอบคุณครับ